นี่นะครับทุเรียนต้นนี้สมบูรณ์มากนะครับเราดูที่ใบนะครับใบเนี่ยเขียว จนเกือบออกสีดำและเงามากนะครับแล้วสิ่งที่ชาวสวนทุเรียนมักจะกลัวนะครับผมก็คือใบอ่อนนะครับใบอ่อนที่คลี่ออกมาเนี่ยพอใบอ่อนมันคลี่เนี่ยเขาเรียกว่าใบเพสลาดนะครับพอไอใบนี้แบบนี้เนี่ยมันคลี่ออกมาเมื่อไหร่เนี่ยโดยส่วนใหญ่นะครับที่เขากลัวกันคือเขาจะทิ้งลูกเขาจะสลัดลูกทิ้งนะครับแต่อันนี้เนี่ยนะครับทั้งต้นนะครับคลี่แล้วคลี่อีกนะครับเพสลาดแล้วเพสลาดอีกนะครับ ลูกไม่ร่วงนะครับเราดูที่พื้นนะครับ ไม่มีนะครับลูกร่วง นะครับแล้วก็ป้าผ่องเนี่ยแกบอกว่าที่สวนเนี่ยแปลกมากก็คือว่าลูกเนี่ยที่ร่วงเนี่ยแทบไม่มีเลยเพราะแกไม่ได้เก็บนะครับเพราะว่าถ้ามันมีลูกร่วงแกจะต้องเห็นแล้วก็ได้เก็บนะครับนี่เราดูนะครับนี่คือความสมบูรณ์นะครับ คือไอตัวเทพเทอร่านะครับเทพดินแล้วก็ตัวเทอร่ายาฟู่เนี่ยนะครับ เนี่ยครับมันทำให้ต้นเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำพาสารอาหารเนี่ยมาเก็บไว้ที่ใบได้แล้วพอใบมันสมบูรณ์เนี่ยนะครับ แล้วเขาเนี่ยก็เอาอาหารจากใบเนี่ยนะครับ ไปแชร์ให้ลูกโดยปกติเนี่ยถ้าใบเพสลาดมันกลางเนี่ยนะครับลูกเลิกนะครับกระเด็นหมดนะครับทิ้งหมดนะครับตอนนี้ก็คือ เพสลาดเต็มต้นแต่ไม่ทิ้งลูกนะครับเป็นเรื่องที่ ต้องบอกว่าอัศจรรย์มากนะครับผมนี่คือ ความ ความน่าเซอร์ไพรส์นะครับสำหรับ เทอร่ายาฟูแล้วก็เทอร่าเทพดินนะครับ สุดยอดจริงๆ
สัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกจนผมขับไปถึง